สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ในช่วงนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์นะครับ ก็ ทั้งในกลุ่มเนาะแล้วก็ ที่ส่งสลิปมาให้แอดตลอดนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ก็ ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับ วันนี้เพลงใหม่มาแล้วนะครับ ก็ เพลงใหม่น่าฟังทีเดียวเลยนะครับเนาะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ๊แวกันนะครับ ว่างวดนี้แกฝันได้ตัวไหนนะครับ ก็ สวัสดีครับเจ๊แว
สวัสดีค่ะ
โอ้โหยังไงนะเจ๊แวไอ
หก
เลขทูบนะ
จ้ะ
โอ้โห หกหกห้าใช่ไหม
จ้ะ
เออไปเขาเรียกอะไรลาวพัฒนาเนาะ
จ้ะ
ไปรายวันน่ะ
จ้ะ
วันนั้นหกหก
ใช่
แล้วก็มาหกห้าอีก่
ใช
โอ
มาแต่ลาว
้ มาหมดเลยนะมาหมดเลย
<laughs> จ้ะ
โอ้อันนี้ไม่นับไม่นับรวมที่เราว่าอ่าเลขห้าอ่าเขาเรียกว่าคล้ายๆว่ามันพลิกขึ้นเป็นเลขสองเนาะ
จ้ะ
กลับหัวก็หูหกหกสอง มาอีกทั้งหกหกแล้วก็หกห้าเลยนะ
มาแต่ลาวเนาะน้องแอดเนาะ
อ๋อ แล้วยังไงครับเจ๊แว
วันนี้ก็ก่อนนอนปกติของเจคือ ก่อนนอนต้องสวดมนต์ใช่ไหมคะสวดมนต์ไหว้พระทุกคืน
อืมอืม อ๋อ
จ้ะ
สาธุ
เออแล้วก็เจก็จะแบบว่าขอพรโชคลาภแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืมบนบานเนาะ
เจ้าที่เออเจ้าที่เจ้าที่บ้านเราเนาะเออ
อืม อืมอืม
คอยมีโชคมีลาภอะไรประมาณนั้นแหละเนาะเขาก็ทำกิจอยู่เป็นประจำทุกคืน
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ ใกล้ใกล้จะสว่างเนาะก็ประมาณสักตีสี่กว่าๆเจ๊ฝัน
อืม
ฝันรอบนี้ก็เหมือนเดิมเขาก็บอกเหมือนเดิมจ้ะ
เห็นตัวเขาไหม
ไม่ไม่ไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
อืม คือแอดเป็นคนที่ขออภัยเนาะอยากรู้อาการฝันมากผู้หญิงหรือผู้ชายครับที่มาบอก
จ้ะ เสียงน่าจะเป็นผู้ชายเหมือนที่งวดที่ผ่านมา
น่าจะนี่คือเราไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
แต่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 ว่าเป็นผู้ชายนะ
อืมอืม
ก็เหมือนที่งวดที่บอกเนี่ยงวดที่ผ่านมาที่บอกว่าให้ดูฝาบ้านก็คือเสียงเดียวกันอ่ะคนคนเดียวกันจ้ะ
เหรอเอาเสียงเดียวกันเลย
จ้ะ
อืม
ก็คงจะเป็นเจ้าที่ที่บ้านเรานั่นแหละนะ
อืมอืม
เจ๊ว่า
อืม
ก็มีแต่เจ้าที่แหละเนาะที่เขาบอกมาไม่รู้กี่เที่ยวก็คือเจ้าที่นั่นแหละ
ครับ อืมคือได้ยินแต่เสียง
จ้ะ
อ่า
งวดนี้เขาบอกเจ๊ว่า
อืม
ไม่ต้องกลัวดูเลยมองไปตรงเสาบ้านเขาว่างี้
อ๋อ
เสาบ้านของเจ๊จ้ะ
อืม
เจ๊ก็มองตามที่เหมือนเดิมนะที่ตามที่เสียงบอกก็มองเสานั่นแหละจ้องมองเพ่งมองเอ้าเสาไหนมองว่าเอ้าเสาตรงตรงกลางเนาะน้อยแอดนะ
อืม อืมอืมแถวกลางบ้านเลย
เสาตรงกลางใช่เห็นสามตัวจ้ะ
อ๋อ
เจ็ด สี่หนึ่งค่ะ
โอ
อัน้นี้คือตรงเสานะคะ
อืมอืม
จ้ะ
ตัวหนังสือเป็นสีอะไรฮะ
สีดำเหมือนเดิม
สีดำเหมือนเดิม
ส่วนมาก
อืม
มีแต่สีดำนะเจ๊ฝัน
อืมอืม
สีดำ แล้วก็ตรงเลขที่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 เจ้าที่บอกเนาะก็ทะเบียนรถลูกสาวก็ได้พอดีก็ตรงกับทะเบียนรถของลูกสาว
อืม
จ้ะ
อ๋อ
เลขเลขคล้ายกันค่ะ
ทะเบียนใหม่เพิ่งมา
เพิ่งมาจ้ะ
อ๋อ ทะเบียนรถลูกสาวอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งได้มา
อ๋อเอามาด้วย
<laughs> เอามาให้ เอามาให้เพื่อน เอฟ ซี ดู
<laughs> อ๋อ
นี่ค่ะ เลขเลขเลขที่เขาบอกตรงเสาก็เจ็ดสี่หนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋อตรงกันถือว่าชนกัน
ก็อันนี้เลข ทะเบียนลูกสาวเพิ่งได้มาจ้ะว่าจะเอาไปให้อยู่ลูกสาว
อืมอืม
เขาไม่ได้อยู่นี่เนาะเขาไปเรียน
อ๋อเรียน
ลูกสาวอยู่ที่
จ้ะจ้ะ
สารคาม
อืมโอ้
จ้ะชนกันเลยจ้ะ
โอ้
เพื่อน เอฟ ซี ลองดูนะคะ
อืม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  แล้วอ่าอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือเลขธูปงวดนี้แหละครับ
เลขธูปจุดเมื่อวันพระใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
จุดได้ห้าเอ้ยสามห้าสองค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ตรงกันไหมเพราะส่วนใหญ่เจ๊แวจะจุดสองที่งวดนี้
จุดตรงหิ้งของหลวงพ่อทันใจใช่ไหมคะได้สามห้าสองแต่
อืมอืม สามห้าสอง
แต่ตรงปู่ฤาษีก็อะไรนะ หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
เจ็ดสองจ้ะ
อ๋อ
เลขออกไปแล้วเนาะ หกสอง
อ๋อเจ็ดเจ็ดสองเนาะ
ก็เอาตรงหิ้งพระก็ได้เนาะแอด
อ่าเออก็
สามห้าสองจ้ะ
ไม่เป็นไรก็เผื่อใครจะเลือกเล่นเอาเนาะ
วันนี้มีลาวเนาะ
อืมจ้ะ
<laughs> ลองดูเพื่อน เอฟ ซี
อืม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  ก็แค่นี้เนาะเจ๊แว
แค่นี้ค่ะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวย้ำก่อน
จ้ะ
อ่าเลขที่อ่าเสียงเหมือนมาบอกทุกงวดเลยเหมือนเจ้าที่มาบอก
จ้ะ จ้ะ
ว่างวดนี้ให้ให้เอ่อให้ดูเลขที่เสา บังเอิญไปตรงกับเลขทะเบียนรถลูกสาวนั้นคือเลข
ใช่ เจ็ดสี่หนึ่ง
อ๋อ
เลขทูปสามห้าสองค่ะ
อ่าเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊แวนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับเจ๊แวงวันนี้ฝันว่าเจ้าที่มาบอกอีกแล้วให้โชคนะครับบอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับ งวดนี้งวดที่แล้วให้ตรงฝาบ้าน
จ้ะ
งวดนี้ให้ตรงกลางเสา
จ้ะ
เสากลางบ้านนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ขอให้มาแล้วกันนะครับเจ๊แวขอให้เข้าอีกนะครับ
จ้ะ จ้ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณเจ๊แวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ